สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำตัวพวงอุบะพวงดอกไม้แบบนี้นะคะ นี่อุบะพวงดอกไม้แบบนี้ ไว้ประกอบกับตัวพวงมาลัยแบบนี้ค่ะ ไว้เป็นของขวัญวันแม่หรือของขวัญให้ญาติผู้ใหญ่ตามเทศกาลต่างๆก็ได้นะคะ อ่า อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ วันนี้เราจะใช้ ไหมพรมสีพายเส้นเล็กนะคะ สีขาว หรือเพื่อนๆจะใช้สีอื่นตามที่เพื่อนๆชอบเลยก็ได้ค่ะ อ่ะ แล้วก็เข็มเบอร์ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ เข็มเบอร์ หนึ่งจุดสองห้า อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขึ้นต้นโซ่ห้าค่ะ เราจะเริ่มจากโซ่ห้านะคะ ไปช้าๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอคือได้โซ่ห้าแล้วเพื่อนๆ โซ่หลักแรก เอาเข็มแทงลงไปในโซ่หลักแรกเลยค่ะ เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในโซ่หลักแรก แล้วการทำทำการดึงไหมลอดผ่านหรือ C ค่ะ อ่ะ เราจะได้ห่วงวงกลมเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นทำโซ่หนึ่งรอไว้เลยค่ะ โซ่หนึ่งเสร็จให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในนี้ ในวงกลมที่เราขึ้นไว้ค่ะ แล้วทำการ X หรือคอทอ จากนั้นเพื่อนๆขึ้นโซ่ห้าค่ะ อันนี้เราจะทำตัวดอกกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นให้เพื่อนๆพันหัวเข็มสองครั้งค่ะ พอสองคอ แทงลงไปในนี้เลยค่ะ X ที่เราขึ้นไว้มันจะมีไหมสองเส้นอยู่ข้างหน้านะคะ เพื่อนๆแทงเข็มลงไปแล้วควักไหมขึ้นมา ปลดหนึ่ง ปลดสอง เหลือไหมสองเส้น อย่าเพิ่งปลดหมดนะคะ เหลือไหมสองเส้น ปลดค้างไว้ ไหมสองเส้นปลดค้างไว้ ไหม แบบนี้ จากนั้นพันหัวเข็มสามครั้ง แทงลงไปในที่เดิมเลยค่ะ ตรงนี้ ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม เหลือไหมสามเส้นแบบนี้ เพื่อนๆปลดหมดเลยค่ะ อ่า เราจะได้ตัวดอกแบบนี้นะคะ เราจะทำตัวดอกเหมือนคลิปที่แล้วที่เราทำอุบะกลีบดอกไม้เลยค่ะ จะเป็นดอกทรงมน จากนั้นเพื่อนๆพันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็แทงลงไปในที่เดิมเลยค่ะ อ่า แล้วก็ปลดหนึ่ง ปลดสอง อันนี้ปลดหมดเลยค่ะ ปลดสาม อ่า เราจะปิดกลีบด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า จากนั้นแทงหัวเข็มลงไปในที่เดิม ไม่ต้องไปไหนเลย แทงลงไปในที่เดิม จะได้หนึ่งกลีบแล้ว แบบนี้ อ่า จากนั้นโซ่หนึ่งค่ะ ทำ X ลงไปในวงกลมที่เดิมเลย ทำ X ควักขึ้นมา จากนั้นโซ่ห้าทำดอกเหมือนเดิมเลยค่ะ สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นโซ่ตรงนี้ แทงลงเข้าไปเลยค่ะ ดึงไหมขึ้นมา ปลดหนึ่ง ปลดสอง เหลือไหมสองเส้น พันหัวเข็มสามครั้ง แทงหัวเข็มลงไป ดึงไหมขึ้นมา ปลดหนึ่ง ปลดสอง กล้องไม่ค่อยโฟกัส ปลดสาม เหลือไหมสามเส้น พันหัวเข็มรวบหมดเลย แบบนี้ พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปในที่เดิม แทงลงไปในที่เดิมเลยค่ะ อันนี้ปลดหมดเลยนะคะ จากนั้นโซ่ห้าค่ะ ปิดกลีบ สอง สาม สี่ ห้า แทงลงไปในที่เดิมเพื่อทำการปิดกลีบเลยค่ะ โซ่หนึ่ง แทงลงไปในที่เดิม เราจะทำทั้งหมดห้ากลีบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปใน X ตรงนี้ เข็มสองครั้ง แทงลงไปใน X ปลดหนึ่ง ปลดสอง พันหัวเข็มสามครั้ง แทงลงไปตรงนี้ ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม ปลดสาม เหลือไหมสามเส้น พันหัวเข็มรวบหมดค่ะ จากนั้นพันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปในที่เดิม ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม จะได้สาม แล้วก็ปิดกลีบด้วยโซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ และห้า แทงลงไปในที่เดิม ได้สามกลีบแล้ว เดี๋ยวจะมาหนีบงานกันที่หลังนะคะ โซ่หนึ่ง ทำ X หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปใน X ปลดหนึ่ง ปลดสอง พันหัวเข็มสามครั้ง แทงลงไปในที่เดิม ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม เหลือไหมสามเส้น ปลดหมดเลย พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปในที่เดิม ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า แทงไปในที่เดิมเลยค่ะ อึ๊บ อืม ได้สี่กลีบแบบนี้แล้ว อืม จากนั้นโซ่หนึ่ง ทำ X ลงไป กลีบที่ห้าแล้วนะคะ กลีบสุดท้ายของดอกแรกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปใน X ปลดหนึ่ง ปลดสอง พันหัวเข็มสามครั้ง แทงลงไปในนี้ที่เดิม ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม เหลือไหมสามเส้น ปลดหมดเลย พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปในที่เดิม อันนี้ปลดหมด หนึ่ง สอง และสามค่ะ จากนั้นปิดโซ่ด้วยโซ่ ปิดกลีบด้วยโซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า แทงลงไปในที่เดิมเลยค่ะ อืม จะได้ห้ากลีบแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นที่สองกันแล้วนะคะ นี่ ขึ้นชั้นสองแถวสองแล้ว เดี๋ยวจะเราพอเสร็จจบงานเราต้องมาหนีบอีกทีนะคะ อ่า ไหมอันนี้ตัดทิ้งไปเลยก็ได้ค่ะ อืม อ่า จากนั้นโซ่หนึ่งค่ะ ทำโซ่หนึ่งไว้ โซ่หนึ่งเสร็จแล้ว อ่ะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้ ตรงนี้ ชัดไหม ตรงนี้มันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้ จะมีเส้นอยู่ตรงนี้เส้นเล็กๆ เพื่อนๆแทงลงไปเลยค่ะ ทำการซี มันจะมี เอ่อ ตรงฐานดอกนะคะ มันจะมีเส้นเล็กๆอยู่ จากนั้นเพื่อนๆนับกลีบนะคะ กลีบหนึ่ง กลีบสอง กลีบสาม แล้วเพื่อนๆมาแทงตรงนี้ค่ะ ตรงใต้กลีบเขาเนี่ยค่ะ มันจะมีที่เราทำฐาน X ไว้ตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆทิ่มเข้าไปเลยค่ะ แทงเข้าไปเลย แต่แทงยากหน่อยนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีไหมสองเส้นอย่างนี้ ให้เพื่อนๆทำการดึงไหมมาอย่างนี้ แล้วทำ X ค่ะ ดึงไหมอย่างนี้อีกที อ่า เราจะได้กลีบชั้นแรกกันแล้วนะคะ อ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อ่า แล้วเราจะมาขึ้นกลีบชั้นที่สองกันนะคะ โซ่สิบห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เราจะขึ้นกลีบชั้นที่สองกันแล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ช่วง อ่า ช่วงกลีบที่มันสั้นลงกว่านี้ก็ให้เพื่อนๆลดโซ่ค่ะ อาจจะเหลือสักสิบสองก็ได้ค่ะ สิบสอง สิบสาม โซ่ค่ะ แล้วเพื่อนๆนับย้อนกลับมานะคะ จากโซ่ สิบ โซ่ที่สิบห้านะคะ นับย้อนกลับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เพื่อนๆแทงลงไปในโซ่หลักที่ห้าค่ะ แทงเข็มลงไป ดึงไหมลอดผ่าน C ค่ะ เราจะได้หน้าตาเป็นวงกลมๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆโซ่หนึ่งค่ะ ให้แทงเข็มลงไปในวงกลมที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ทำ X ค่ะ ทำ X อ่า แล้วเราก็ขึ้นกลีบที่สอง ดอกที่สองได้เลยค่ะ ชั้นที่สองแล้วนะคะ ทำกลีบดอกเหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกประการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปในนี้ แทงลงไปใน X ตรงนี้ ปลดหนึ่ง ปลดสอง พันหัวเข็มสามครั้ง อ่า แทงลงไปในที่เดิม ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม อ่ะ ขอโทษค่ะ ปลดหนึ่ง ปลดสอง ถูกละ ปลดสาม รวบหมด พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปในที่เดิม อ่า ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม จากนั้นโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า จากนั้นให้เพื่อนทำ C ค่ะ ปิดกลีบดอกดึงไหมลอดผ่านมาเลย อ่า เราจะได้กลีบดอกชั้นที่สองแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ อ่า จากนั้นโซ่หนึ่งค่ะ ทำเหมือนกลีบชั้นแรกเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไป ตรง X พันหัวเข็มสามครั้ง แทงลงไปใน X สอง เหลือไหมสามเส้นปลดหมด พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปใน ที่เดิม ที่เดิมเลยค่ะ ไม่ต้องไปไหน อ่ะ โซ่ห้าปิดกลีบ ห้า เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกชั้นหนึ่งนะคะ อ่า โซ่หนึ่ง X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปตรงนี้ ปลดหนึ่ง ปลดสอง พันหัวเข็มสามครั้ง แทงลงไปตรงนี้ ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม แทงลงไปในที่เดิมไม่ต้องไปไหนเลยค่ะ ที่เราขึ้นฐานไว้ตอนแรก อ่ะ ปลดพันหัวเข็มสองครั้ง อันนี้ปลดหมดเลย โซ่ห้า สอง สาม สี่ อืม สี่ ห้า ลงไปในที่เดิม โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง สาม สอง สาม อืม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงไปเลยค่ะ แทงลงไปในที่เดิม ไม่ต้องแทงตรงไหนเลย โซ่หนึ่ง อ่า เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ อ่า ไอ้ ไอ้ตรงโซ่ที่เราขึ้นจะขึ้นดอกที่สอง เพื่อนๆปัดมาทางขวาค่ะ อ่า ดึงปัดมาทางนี้แล้วเราก็แทง แทงลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ แทงลงไปในวงกลมเหมือนเดิมเลย ทำดอกเหมือนเดิมเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไป หนึ่ง สอง พันหัวเข็มสามครั้ง สอง สาม รวบหมด พันหัวเข็มสองครั้ง อ่า หนึ่ง สอง สาม โซ่ห้า สี่ ห้า อ่า ทิมแทงลงไป อ่า โซ่หนึ่ง อ่า เราจะขึ้น ชั้นที่สามกันแล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง เผื่อเพื่อนๆจะงง ใต้ ใต้ดอกเนี่ยค่ะ มันจะมี ขีดเล็กๆตรงนี้ เนี่ยค่ะ ขีดเล็กๆตรงเนี้ย เส้นเล็กๆเลยค่ะ เพื่อนๆแทงลงไปเลย ให้เพื่อนๆแทงไป นี่ค่ะ ใต้ดอกอะค่ะ เพื่อนๆจะแทงเส้นไหนก็ได้นะคะ เอา เอาที่เพื่อนๆแบบ ง่ายๆอะค่ะ ให้มัน ให้เชื่อมดอกกันไว้ อ่ะ จากนั้นนับมา ดอกหนึ่ง ดอกสอง ดอกสาม มาแทงตรงท้ายฐานดอกตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมีเส้นอยู่เส้นไหนก็ได้ค่ะ เพื่อจะทำการขึ้นต้นชั้นที่สาม อ่า ดึงไหมมาอย่างนี้ ทำเอกค่ะ จากนั้นโซ่สิบห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า เราจะทำ ทั้งหมดห้าชั้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือเพื่อนๆอยากได้สั้นกว่านี้ก็สี่ หรืออยากได้ยาวกว่านี้เพื่อนๆก็เพิ่มชั้นเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอตอนชั้นสุดท้ายค่ะ เราจะมาทำ ชั้นบน อ่า ดอกตูมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะ สมมุติเราทำได้ตามชั้น แถวความยาวที่เราต้องการนะคะ เราจะมาทำดอกตูม ดอกบนดอกนี้ ก็จะเป็นชั้นบน ชั้นนี้นะคะ ให้เพื่อนๆขึ้นโซ่เก้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นรับลงมาสี่โซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อนๆพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็แทงลงไปในโซ่หลักที่สี่นะคะ อันนี้เราจะทำกลีบดอกตูมกันนะคะ ปลดหนึ่ง เหลือไหมสองเส้น พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไปในที่เดิม มีไหมสี่เส้น ปลดไหม ปลดหนึ่งครั้ง เหลือไหมสามเส้น ปลดหนึ่งครั้ง รวบหมด พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไปในที่เดิม ปลดหนึ่ง ปลดสอง จากนั้นคั่นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง อันนี้จะทำเหมือนดอกตูมที่เราทำดอกมะลิเลยค่ะ แทงลงไปในที่เดิม ปลดหนึ่ง เหลือไหมสองเส้น ปลดหนึ่ง เหลือไหมสามเส้น รวบหมดเลยค่ะ อ่า ปล่อยเข็มมา แล้วมาแทงที่หลักแรกค่ะ แทงลงไปในนี้เลย หลักแรก ทำการดึงไหมลอดผ่านมา อึ๊บ อืม เราได้ดอกตูมแบบนี้แล้วนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ โซ่หนึ่งปุ๊บ เรามาแทง นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นตรงหัวที่เรา นี่ค่ะ แทงลงไปใต้นี้ ใต้หัว ที่เราขึ้นโซ่หนึ่งไว้อะค่ะ นี่ แทงลงไปตรงกลางเลยค่ะ แทงลงไปตรงนี้เลย นี่ กลีบลงไปตรงนี้ เราก็แทงลงไปตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นดึงไหมมาค่ะ รวบ อืม จะได้ดอกตูมแบบนี้จะเป็นหัวบนสุดของอันนี้นะคะ อ่า จากนั้นเราก็จะปิด หนึ่ง สอง สาม เพื่อนๆโซ่สี่ก็ได้ค่ะ หรือเพื่อนๆอยากได้ความยาวเท่าไหร่เพื่อนๆก็ นี่ค่ะ เราจะเป็นแบบนี้ อ่า แล้วพอหนีบ หนีบออกมา มันก็จะได้แบบนี้ อืม นี่ ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากทำของขวัญวันแม่ เป็นพวงดอกไม้สวยๆแบบนี้ ให้ญาติผู้ใหญ่ เรามาสอนทำกันง่ายๆนะคะ แบบนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆมาลงเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ